เรามาดูความแตกต่างของลิปสองตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าส่วนประกอบจะคล้ายคลึงกัน อ่า เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ลิปบำรุงริมฝีปากเนื้อนุ่ม ด้วยส่วนผสมที่อ่อนโยนจากธรรมชาติ สามารถใช้ได้กับแม่และเด็ก คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ ช่วยบำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่ม ด้วยคุณค่าส่วนผสมออร์แกนิก เชียร์บัตเตอร์ออร์แกนิก น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิก น้ำมันโจโจบาออร์แกนิก และไขผึ้งออร์แกนิก ช่วยลดปัญหาริมฝีปากแห้ง เป็นขุย ปกป้องริมฝีปากให้คงความชุ่มชื่น ได้อย่างยาวนาน วิธีใช้ ใช้ทาบริเวณริมฝีปาก ส่วนส่วนประกอบด้านหลัง เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ ปริมาณสุทธิ สามจุดเจ็ดห้า กรัม ผลิตโดยบริษัท เอส แอนด์ เจ International Laboratory จำกัดจ้ะ
내 맘과 다르게 너에게 상처를
หนาวนี้ต้องลองกันนะคะ หรือสาวๆที่มีริมฝีปากที่ดำคล้ำ หรือแห้งแตกเป็นขุยตัวนี้ช่วยได้จ้า
잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어.